ทำไมกลุ่มว้าแดงและทหารเวียดนามเหนือถึงใช้รองเท้าแบบนี้ของจีน และรองเท้าทหารแบบนี้มันคืออะไร มีดีอย่างไรเรามาฟังกันนะครับ โดยรองเท้าทหารที่กลุ่มว้าแดงใช้ในปัจจุบันนะครับ เป็นรองเท้าจากจีนที่นิยมใช้ในทหารเวียดนามเหนือในยุคสงครามเวียดนาม ซึ่งข้อดีอย่างแรกนะครับก็คือรองเท้าแบบนี้จะมีลักษณะที่หุ้มข้อนะครับ และผู้ใช้งานสามารถเอาแถบผ้าเนี่ยมาพันบริเวณขาได้ หากต้องการให้มันกลายเป็นกึ่งรองเท้าคอมแบทนะครับ และรองเท้ารุ่นนี้มีชื่อเรียกเป็นภาษาอังกฤษที่โคตรเท่นะครับ Surplus Chinese Army PLA Type 65 Liberation Shoes นะครับ หรือรองเท้าเพื่อปลดปล่อยอิสรภาพ โดยวัสดุหลักๆที่เราเห็นนะครับ บริเวณในส่วนของที่หุ้มข้อเท้าเนี่ยก็จะเป็นผ้านะครับ สามารถระบายอากาศและระบายน้ำได้อย่างดีนะครับ ในกรณีที่เดินลงไปในน้ำเนี่ยก็จะไล่ความชื้นและแห้งได้อย่างรวดเร็ว ที่สำคัญบริเวณส้นเท้าเนี่ยนะครับ บริเวณปลายเท้าครับขออภัยนะครับ ก็จะเสริมในส่วนของวัสดุแบบเป็นหนังนะครับ หนังแบบแข็ง โดยข้างในรองเท้านะครับ จะเป็นผ้าบางๆแบบนี้นะครับ และมีบริเวณให้ร้อยเชือกแบบนี้นะครับ และรองเท้าแบบนี้ยังใช้ได้ดีในสมรภูมิที่เต็มไปด้วยป่าและภูเขานะครับ เนื่องมาจากทหารอาจจะต้องการความคล่องตัว อาจจะไม่ต้องการใส่รองเท้าคอมแบทแบบหนัง จะนิยมรองเท้าผ้าแบบนี้เพราะระบายอากาศได้ดีกว่านะครับ โดยในส่วนของพื้นรองเท้านะครับ เราจะเห็นได้เลยว่าถูกออกแบบมานะครับ ให้กันลื่นได้อย่างดี สามารถใส่ลุยน้ำได้นะครับ โดยวัสดุเนี่ยคาดว่าจะทำมาจากยางนั่นเองนะครับ และรองเท้าแบบนี้ใช้งานในกองทัพจีน ทหารเวียดนามเหนือและกลุ่มว้าแดง เนื่องจากมันราคาถูกและเหมาะกับสภาพภูมิอากาศนั่นเอง